语法词语用法นะคือการใช้คำศัพท์ ตรงนี้ยังไม่ใช่ไวยากรณ์โดยตรง แต่เป็นการใช้คำศัพท์ แต่มันก็มีความเกี่ยวเนื่องกันอะกับไวยากรณ์นะคะเราก็ต้องรู้ว่าคำนี้เป็นคำชนิดไหนด้วย其实เป็นคำ其实นี่เป็นคำ副词นะ副词ก็คือคำกริยาวิเศษเพราะฉะนั้น其实อ่ะมันเรารู้ว่าคำกริยาวิเศษก็ต้องไปขยาย คำกริยาแท้นะคะแล้วหรือไม่ก็คำคุณศัพท์ แต่其实เนี่ยจะใช้ในความหมายอย่างนี้ ใช้ในความหมายว่าที่พูดมาต่อไปนี้นะคำที่ต่อจากคำว่า其实ประโยคที่ต่อจากคำว่า其实นะคะคือข้อเท็จจริง ข้อเท็จจริงซึ่งตรงข้ามกับที่คนอื่นเข้าใจ ข้างหน้าจะมีคำอื่นๆมาก่อน ข้อความอื่นๆมาก่อน คุยกันเรื่องอื่นมาก่อนว่า北京最爱说啊，以为北京人最爱说的是吃了吗แต่ที่จริงแล้วนะคำว่า其实มีความหมายว่าที่จริงแล้ว其实北京人最爱说的一句话是回头再说ค่ะก็คือคำว่า其实ในที่นี้นะจะวางอยู่ที่ข้างหน้าข้างหน้าประธาน ข้างหน้าประธานเพราะว่าเขาต้องการจะบอกว่าที่จริงเป็นอย่างนี้ไม่ใช่เป็นอย่างข้างต้นที่พูดมาไม่ใช่คนไปจริงอ่ะไม่ได้ชอบพูดคำว่ากินหรือยังกินข้าวหรือยังมากที่สุดแต่คำที่คนไปจริงชอบจะพูดมากที่สุดเนี่ยคือพูดติดปากมากที่สุดคือ回头再说คือคำนี้นะคะ回头再说其实ใช่ในความหมายนี้ ตัวอย่างเพิ่มมาก็คือมีคำว่า以为อยู่ข้างหน้า你以为他回国了其实ที่จริงแล้วเขาไม่ได้กลับไปนะเธอคุณคิดว่าเขากลับไปคุณนึกว่าเขากลับไปแล้วแต่ที่จริงอ่ะเขาไม่ได้กลับไปนะ其实ที่จริง他去云南旅行了ที่จริงเขาไปเที่ยวที่ยุนนานนะคะ第三个例子ก็คือตัวอย่างที่สาม看他的样子只有30多岁ดูลักษณะท่าทางของเขาเนี่ย只有มีแค่ประมาณแค่30อายุ30กว่าแต่ที่จริงคือเป็นการเข้าใจผิดข้างหน้าข้อความนี้เป็นการเข้าใจผิดที่จริงอ่ะ其实他都40多了ที่จริงเขาน่ะตั้ง40กว่าแล้วอายุ40กว่าแล้วนะ แล้วก็ ตรงนี้ยังมีอีกคือข้างหน้าไม่ได้พูดอะไรแต่ว่าจะมีข้อความหลังที่มาบอกว่าอะไรอะไร其实早上你不用叫他ที่จริงอ่ะตอนเช้าน่ะคุณไม่ต้องปลุกเขาก็ได้เจ้าในที่นี้คือปลุกให้ตื่นภาษาจีนเขาว่าเรียกนะคะตอนเช้าคุณไม่ต้องเรียกไม่ต้องปลุกเขาก็ได้ปลุกให้ตื่นนะคะ他自己能醒自己能醒เขาตื่นเองได้他自己能醒นี่คือการใช้คำว่า其实ละ ต่อมาเราดูคำว่า再说其实ก่อน其实มีใครมีคำถามเพิ่มเติมไหมเกี่ยวกับการใช้คำว่า其实คำว่า其实คำนี้ใช้บ่อยมากแล้วก็ออกสอบบ่อยมากในแผนจีนนะแต่ในชีวิตประจำวันอ่ะก็ใช้เยอะ มีใครอยากจะถามอัน其实นี่เพิ่มเติมไหมคะ ถ้าไม่มีเราจะไปเรื่อง再说นะ再说ความหมายนี้ถ้าเราแปลตรงตัวก็แปลว่าค่อยพูดกันค่อยว่ากันคำนี้ใช้เป็นตุ้งฉือใช้เป็นคำกริยา หมายถึงอะไรหมายถึงว่า เอาไว้ก่อน ไว้มีเวลาหรือมีเวลาหรือมีเงื่อนไขหรือมีโอกาส แล้วค่อยมาจัดการค่อยมาทำนะคะซึ่งคำว่าใจซัวในที่เนี้ยในบางสถานการณ์นะก็จะหมายถึงเป็นการปฏิเสธอย่างนุ่มนวลปฏิเสธแบบสุภาพเนี่ย เรามาดูตัวอย่างกันนะ ดูตัวอย่างกันว่า คำว่า再说อย่างเช่นคำนี้再说回头再说ก็บอกว่าค่อยว่ากันเอาไว้ก่อนค่อยว่ากัน ค่อยว่ากันก็เป็นการปฏิเสธไปนะว่าค่อยว่ากันไว้รอมีโอกาสก่อนหรือรอมีจังหวะ ว่างๆก่อนแล้วค่อยว่ากันหรือเรื่องนี้เอาไว้ก่อน ยังไม่พูดถึงเรื่องนี้ก่อนนะ อันนี้ก็เหมือนกัน ถ้าเราไม่ใช่คำว่า回头再说มันยังมีแบบนี้ได้ด้วยใช้แบบนี้ได้คือ这件事以后再说吧以后再说吧ความหมายก็คล้ายๆก็回头再说以后再说ก็บอกเรื่องนี้นะเกี่ยวกับเรื่องนี้ เอาไว้วันหลังค่อยว่ากัน以后มีความหมายว่าต่อไป วันหลังอีกหน่อยอีกหน่อยค่อยว่ากันวันหลังค่อยว่ากัน ตัวอย่างที่3ค่ะ A ถามว่า你不是想买一本现代汉语词典吗คุณอยากจะซื้อ现代汉语词典เล่มหนึ่งไม่ใช่หรือ นะผู้หญิงเอา B ก็บอกว่า我今天没有带钱วันนี้ไม่ได้ติดเงินมา以后再说吧以后再说吧ก็มีความหมายอย่างนี้แล้วค่อยว่ากันใหม่ก็คือตอนนี้โอกาสไม่เหมาะเพราะว่าไม่ได้เอาตังมา ตัวอย่างต่อมาคือ我们明天去颐和园吧颐和园ก็คือ Summer Palace นะคะก็คือพระราชวังคนไทยเรียกว่าพระราชวังฤดูร้อนของ สุสีไทเฮาที่สร้างขึ้นมาในสมัยสุสีไทเฮา ก็颐和园เราซื้อแปะรูปไปให้ดูในไลน์กลุ่มแล้วนะอ่านว่าอย่างนี้นะ颐和园颐和园ถ้าเราพูดกับคนจีนเราพูดว่าพระราชวังฤดูร้อนเขาไม่เข้าใจต้องพูด颐和园我们明天去颐和园吧颐和园อยู่ที่เป่ยจิงนะคะ ปัจจุบันก็จะเป็นมรดกทางด้านวัฒนธรรมด้วย明天我还有别的事明天我还有别的事เพราะยังมีธุระอื่นนะ以后有空再说吧以后有空ก็คือเอาไว้รอให้มีจังหวะว่างก่อน นะแล้วค่อยว่ากันใหม่ก็คือเป็นการปฏิเสธว่าไปไม่ได้นั่นเองไม่ไปอ่ะนะคะไปไม่ได้ไม่ไป